สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kate Studio นะคะ นี่เกดนะคะ ท่านที่มาใหม่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ในช่องนะคะ ก็ฝากกดทุกอย่างไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่เกดนำมาเสนอทุกวี่ทุกวันเลยทีเดียวนะคะ เออ ถ้าใครกดเข้ามานะคะ จะเห็นนะคะว่ามีสาระความรู้นะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นอ่าหนึ่งเรื่องนะคะ ที่เกดอยากจะมา แสดงความคิดเห็นดีกว่านะคะ ในเรื่องนึงนะคะ เวลา อ่า เกดไป แวะเวียนนะคะ ชมเมียฝรั่งเพื่อนๆท่านอื่น เพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เราก็ ทำไลฟ์สไตล์เนี่ย เราก็ชอบที่จะไปดูชีวิตคนอื่นด้วยนะคะ ไปกดดูคลิปเขานะคะ ไปเที่ยวเขาไปทำอะไร เขามีชีวิตความเป็นอยู่กันยังไงนะคะ เออ อ่า คราวนี้นะคะ มาสะดุดนะคะ ตรงที่คอมเมนต์นะคะ หลายๆคอมเมนต์เลยทีเดียวนะคะ ที่เวลามี อ่า แฟนคลับของ ของแต่ละช่องนะคะ เขาคอมเมนต์นะคะ ก็จะมีเรื่องของการพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องของเมียฝรั่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะว่าเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างเมียฝรั่งนะคะ ที่มี บุคลิกนะคะ มีการใช้ชีวิต เอาง่ายดีกว่า การใช้ชีวิตที่ดูเรียบง่ายนะคะ ที่ดู อ่า ดูติดดินนะคะ ดูเป็นคน เหมือนตอนที่อยู่ไทย เอาง่ายๆ เหมือนมีชีวิตอยู่ที่ไทยนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับเมียฝรั่งนะคะ ที่พอมาอยู่เมืองนอกนะคะ มีชีวิตที่ดูแอบจะดูหรูหรา แอบจะดูมีความแบรนด์เนม แอบจะดูมีความ อ่า ดูดีขึ้นหรือไฮโซขึ้นหรือว่า ไม่ได้ดูติดดินนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ เออ คราวนี้นะคะ ประเด็นนี้เกดพอเกดอ่านปุ๊บเนี่ย เกดก็รู้สึกว่า มันน่าจะมีคำอธิบายได้นะคะ สำหรับเรื่องนี้ค่ะ เกดก็เลยอยากจะมาแสดงความคิดเห็นในส่วนตัวของเกดนะคะ ก็คือเกดจะไม่ได้พาดพิงใครนะคะ เพียงแต่เป็นความคิดเห็นนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่อาจจะเคยคอมเมนต์หรือว่ามีความคิดแบบนั้นเนี่ยนะคะ ได้ลองฟังไอเดียจาก จากตัวเกดดูนะคะ ก่อนที่เกดจะอ่า พูดความคิดเห็นของตัวเองนะคะ ขอเวลาสักสองนาทีนะคะ ลองฟังบทความนี้นะคะ เป็นบทความที่คุณสู่ขวัญนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับนิตยสาร อเด นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอ่า เรื่องของประมาณนี้นะคะ เรื่องของความชอบส่วนบุคคล หรือว่าลักษณะความ อ่า การ การชอบสิ่งต่างๆ ของแต่ละคนเนี่ยค่ะ เออ พูดไว้ได้ดีมากเลยนะคะ เป็นบทสรุป สองนาทีที่ เกดคิดว่าพอฟังปุ๊บเนี่ย เกดคือตอบคำถามที่เกดได้คิดว่า ที่เกดได้ ได้บอกไว้นะคะ ว่าเป็นคอมเมนต์ประมาณนี้นะคะ หัวข้อนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆลองฟังกันนะคะ สองนาทีค่ะ
ของที่มันจำเป็นต้องมี คือต้องรู้ว่าความสุขที่แท้จริงของตัวเองอยู่ที่ไหน เราไม่สามารถที่จะเอาความสุข ความพอใจ หรือความชอบของเราไปตัดสินชีวิตคนอื่นได้ ถ้าสมมุติว่าคนคนหนึ่งเขาใช้ชีวิตแบบนั้น แล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกพอใจ และมีความสุขกับชีวิตที่เขามี ที่เขาเป็น เราก็อย่าพยายามยัดเยียดในสิ่งที่เราคิดว่า แต่สิ่งนี้มันดีกว่านะ เธอควรที่จะมีชีวิตอย่างฉัน ถ้าในมุมมองชีวิตของพี่ พี่พยายามไม่ตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่พี่มี ว่าแต่ละคนต้องมีอย่างฉันสิ ชีวิตถึงจะเรียกได้ว่ามีความสุข ถ้าใครก็ตามที่เขาใช้ชีวิตแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขแล้ว เขาพอใจแล้ว นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุด เราอาจจะใช้บรรทัดฐานหรือชีวิตตัวเองไปตัดสินเขาว่าชีวิตเธอมีน้อยเกินไป หรือถ้าฉันเป็นเธอฉันอาจทำอะไรได้มากกว่านี้ก็ได้ แต่พี่ขวัญรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ การยอมรับได้กับสิ่งที่มีและก็ไม่มี ยอมรับแล้วก็พอใจในสิ่งที่เป็น พี่ขวัญว่าการที่จะให้คนทุกคนมีทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ทุกคนก็จะมีสิ่งที่ตัวเองมี สิ่งที่ตัวเองไม่มี สิ่งที่ตัวเองทำได้ สิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ สิ่งที่ตัวเองประสบความสำเร็จ สิ่งที่ตัวเองล้มเหลว สิ่งที่ตัวเองพอใจแล้วก็ไม่พอใจ นั่นคือธรรมชาติของคนทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะ ยอมรับความจริงเกี่ยวกับตัวเองว่าเรามีสิ่งนี้ เราไม่มีสิ่งนี้ เราเป็นแบบนี้และเราไม่ได้เป็นแบบนั้น เรายอมรับมันได้ เราพอใจกับสิ่งที่เรามีและยอมรับในสิ่งที่เราไม่ได้มี เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข อันนั้นก็ดีที่สุดแล้วค่ะ
นี่นะคะก็เป็นคลิปเพียงสองนาทีนะคะที่ทำให้อ่า เปิดมุมมองแล้วก็ของตัวเกดนะคะ เปิดมุมมองในส่วนที่เรารู้สึกว่าเราคิดเห็นคล้ายๆกัน แต่ว่าคำพูดที่คุณสู่ขวัญได้แสดงออกมาเนี่ยนะคะ <laughs> ขอไว้ลูกชายอยู่ข้างๆคำพูดที่คุณสู่ขวัญได้สื่อออกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะกระชับแล้วก็รวบรัด ตรงใจเรามากๆเลยนะคะ ก็เลยจะขอแสดงความคิดเห็นสั้นๆนะคะ วันนี้นะคะว่าหนึ่งคิดเห็นแบบเดียวกับคุณสู่ขวัญนะคะ แล้วก็ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่เคยมาอยู่เมืองนอกเอางี้นะว่านะคะ ยังไม่เคยมาต่างประเทศนะ เกดขอยึดเป็นเกดขอยกตัวอย่างคืออเมริกา เพราะเกดก็ไม่เคยไปต่างประเทศที่อื่นนะคะ อเมริกานะคะมีทั้งหมด ห้าสิบสอง รัฐนะคะ ซึ่งจะบอกว่าแต่ละรัฐเนี่ยมีความ คล้ายๆกับแต่ละประเทศเลย เออ ความใหญ่ ความห่างไกลนะ เช่น เกดจะไปนิวยอร์กต้องต้องนั่งเครื่อง หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันห่างกันประมาณนั้นเลยนะคะ แต่เป็นรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ความแตกต่างนะคะของแต่ละรัฐเนี่ยมันมีนะคะ หนึ่งในเรื่องของประชากรนะคะ วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่นะคะ เรื่องของวัฒทรัพยากรนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ขอยกตัวอย่างรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ เป็นรัฐที่ เรายิ่งถ้าอยู่ในโซนเมืองอย่างเช่น แอล เอ เมืองใหญ่ๆเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นรัฐที่เอาง่ายคล้ายๆกับประเทศไทยแต่อยู่ในกรุงเทพ เออ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อาจจะ compare หรือว่าเปรียบเทียบนะคะ ว่าชีวิตคนในกรุงเทพกับชีวิตคนไทยในชนบทอะมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นไม่ต่างกันเลยนะคะกับเมียฝรั่งนะคะ หลายๆคนนะคะที่เขาอาจจะอยู่ในรัฐที่ ลักษณะของของ ของภูมิประเทศหรือว่าทรัพยากรที่มีในในรัฐนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นธรรมชาติ เพราะอยากจะบอกว่าที่เกดอยู่แคลิฟอร์เนียเนี่ยนะคะ มีแต่ตึกก็คือมันอาจจะไม่พลุกพล่านเหมือนอยู่กรุงเทพหรือว่ามันอยู่อยู่เมืองแออัดในเมืองไทย แต่ว่า มันไม่มีแบบมันมีมันมีที่ hiking คือที่เดินป่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นภูมิประเทศที่เป็นป่าเขาโดยล้วนๆนะคะเออมันก็จะมีก็คือบ้านที่อยู่บนเขาเขาก็จะมีแบบโซนได้ไปเดินแต่ว่าบ้านอย่างบ้านเราเนี่ยก็อยู่ในในพื้นที่อ่าเขาเรียก business area ทั่วไปเพราะฉะนั้นมันก็จะมี ชีวิตเหมือนคนทั่วไปที่ที่มันเป็นที่นี่นะคะดังนั้นพูดถึงเรื่องอ่า อ่า ภาพลักษณ์ดีกว่าที่ออกมานะคะของเมียฝรั่งหลายๆคนนะคะที่ได้อยู่ใน เมืองประมาณนี้นะคะก็อาจจะเป็นผลนะมาจากสภาพนะคะภูมิประเทศก็ได้นะคะนี่คือเป็นเป็นเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อคิดเห็นของเกดนะคะที่คิดว่า เมียฝรั่งหลายคนที่ที่อาจจะต้องแสดงภาพนั้นออกมานะคะ กับอย่างที่สองนะคะก็คืออ่าเรื่องของความชอบส่วนบุคคลดีกว่านะคะคืออย่างที่ บอกไปเลยอย่างที่อ่านให้ฟังเลยนะคะเล่าให้ฟังในคลิปของคุณสู่ขวัญนะคะว่า เรานะคะไม่สามารถที่จะเอาเราไม่ควรดีกว่าเออไม่ใช่ไม่สามารถหรอกไม่ควรดีกว่านะที่จะเอา ชีวิตหรือว่า ความชอบความรู้สึกบรรทัดฐานของตัวเองนะคะไปตัดสินนะคะว่า คนที่เขาไม่ได้เป็นเหมือนเราหรือว่าคนที่เขาไม่ได้ชอบเหมือนเราไม่ได้ชอบชีวิตเหมือนเราไม่ใช่ชอบชีวิตเรียบง่ายเหมือนเราเนี่ย เขาเป็นคนที่เวอร์วังหรือว่าฟู่ฟ้านะคะคือเขาอาจจะเป็นคนปกติคนธรรมดาในกลุ่มก้อนของเขาก็ได้เออ แล้วอีกอย่างนะคะเกดเชื่อนะคะว่าเมียฝรั่งส่วนใหญ่ที่มาที่นี่เนี่ยนะคะ ทุกคน work hard เพื่อนๆเชื่อเหอะคือ คือเมียฝรั่งที่ได้ได้สามีที่ support ดีๆเนี่ยเขาก็มีนะคะมีกลุ่มหนึ่งนะคะที่เขาได้รับการ support นะคะให้เงินเอาง่ายคือให้เงินใช้ทุกเดือนมีเงินเหลือเก็บแล้วก็มีของขวัญมีตามเทศกาลต่างๆที่สามีเขามอบให้ค่ะก็คือฝรั่งเขาจะให้อะไรก็คือของที่ผู้หญิงชอบ เขารู้ว่าแฟนเขาชอบกระเป๋าอย่างนี้แบรนด์เนมเขาก็ซื้อให้คือมันไม่ใช่เรื่องผิดแล้วมันก็เป็นเทศกาลที่ culture ของ คนอเมริกันเขาทำกันนะคะเพื่อนๆมันไม่ใช่แค่สามีให้ภรรยานะคะต่อให้เป็นเพื่อนหรือว่าเพื่อนในที่ทำงานที่เกดเห็นนะคะเวลาเขาอาจจะมีแบบครบรอบอทำงานมาครบห้าปีสิบปีเนี่ยเขาก็มีรวมเงินกันซื้อแบรนด์เนมหรือว่าซื้อของที่เพื่อนคนนั้นเขาชอบนะคะในสไตล์เขาเนี่ยให้เพื่อนของเขาได้เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนเขาเอาง่ายๆว่ามันเป็น culture ดีกว่านะคะแล้วส่วนส่วนเรื่องของเมียฝรั่งที่เขาจะไปชอบแบรนด์เนมหรือว่าเอาง่ายคือเราก็ไม่อยากจะบอกว่าเราก็ชอบ <laughs> คือเราก็ไม่ได้กลัวว่าจะถูกด่าหรืออะไรนะคะคือเกดก็ ด่ามาก็ไม่ด่ากลับอยู่แล้วอะแต่ว่าแค่อยากจะอธิบายให้ฟังเฉยๆว่าการที่เราชอบแบรนด์เนมเรามีเหตุผลของเรานะคะก็คือเรารู้สึกว่า เราขายแบรนด์เนมรู้สึกว่าแบรนด์นี่คือความเหตุผลเหตุผลของเกดนะคะที่ใช้นะคะเรารู้สึกว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์ที่ที่มันที่เขาทำขึ้นมาบนโลกนี้แต่ละแบรนด์นะที่อยู่กันมานานๆเนี่ยมันมีความยากลำบากคือตัวเกดเนี่ยทำบริษัทเดิมคือคอตโต้นะคะผลิตสุขภัณฑ์คอตโต้เกดทำในส่วนของคุณภาพแล้วก็เรื่องของอ่า production นะคะ รวมไปถึงต้องดีลกับ marketing การตลาดเพื่อให้ขายเขาขายออกไปได้เนี่ยเรารู้สึกว่าแบรนด์เนี่ยการสร้างแบรนด์เนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่ยากแล้วก็เป็นอะไรที่ คนที่เป็นเจ้าของแบรนด์จริงถึงจะรู้นะคะว่าเออเขาเขา valuable แค่ไหนเขามีคุณค่าแค่ไหนนะคะ ส่วนคนที่อย่างตัวเกดที่ไปชอบแบรนด์แต่ละแบรนด์รู้สึกว่าแต่ละแบรนด์มันเหมาะกับเราเออมันเราได้ถึงเราได้ประมาณนี้คือ คือเกดจะสะพายคือเกดก็เก็บเงินไปเรื่อยนะคะ จนจะซื้อกระเป๋าที่ชอบได้กระเป๋าแพงๆที่เขาใช้กันแพงที่สุดอะเออแบรนด์ที่แพงที่สุด พอเราถึงเวลานึงรู้สึกว่าเออเรามีลูกเนี่ยมันก็เลยแบบ มันก็เปลี่ยนจากอยากจะได้เป็นไม่ได้ก็ได้ คือหมายความว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะ ต้องแบรนด์ขนาดนั้นเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเกดเลยมองว่าคนที่เขาชอบแบรนด์เนมเนี่ยคือมันก็เป็น เหตุผลส่วนบุคคลมากกว่านะคะที่เขาจะ ชอบหรือไม่ชอบอะไร เพราะฉะนั้นเอ่อสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราไม่ได้เป็นนะคะ เรา ไม่ควรที่จะเอาไปตัดสินคนอื่นดีกว่านะคะ เราก็มองกันในฐานะเพื่อนร่วมโลกคนหนึ่งนะเพื่อนที่มาจากประเทศไทยเป็นเป็นคนเหมือนกันนะคะ ที่เราได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนา แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานเก็บเงินซื้อของที่เราชอบ หรือว่าแม้แต่บางคนที่เขามีมีบุญมีวาสนาหน่อยเออสามีเขาซื้อให้ก็โชคดีของเขาไป เราก็แบบ แอบอิจฉาไปเล่นๆไม่ได้อิจฉาแบบฉันอิจฉาแกไม่ใช่อ่ะคือแบบไม่รู้จะเพื่ออะไรไงแต่แต่คือเรารู้สึกว่าเอออิจฉาว่าแบบคือเป็นปะเออเหมือนเราเห็นคนสวยก็อิจฉาว่าหุ่นดีว่ะอะไรแค่นี้ค่ะ คือมันเป็นแค่ความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่ยังไม่เคยเห็นสภาพเมืองนอกนะคะ ได้ เข้าใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในเรื่องของประเด็นนี้ค่ะ ก็เนี่ยค่ะเกดก็หวังว่าที่อธิบายมาเนี่ยค่ะเพื่อนๆอาจจะพอเข้าใจบ้างในความคิดเห็นของเกดนะคะ ในเรื่องของอ่า ประเด็นเมียฝรั่งทำไม ต้องหัวสูงเออพูดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เออเราไม่ได้หัวสูงนะคะ มันก็เป็นความชอบของเรานั่นเองค่ะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ คือรับได้หมดนะคะ แต่ว่าถ้ามีก็ดีนะคะ <laughs> อะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นความชอบของเราค่ะ โอเค วันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าใครที่ฟังมาจนจบ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งกดหรือว่า กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่อาจจะมีความคิดเห็นแบบนี้อ่าอยู่ได้ฟังบ้างก็ดีนะคะเผื่อที่เขาจะได้ เห็นเห็นเห็นอกเห็นใจกันนะคะ ว่าเออเราก็เป็นมนุษย์ร่วมโลกคนหนึ่งบนโลกนี้นะคะ เป็นคนไทยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆโอเค วันนี้บ๊ายบายลาทุกท่านไปก่อนค่ะทุกท่านมีวันที่ดีค่ะ จุ๊บๆพบกันใหม่คอนเทนต์นะวันนี้แบบไม่ค่อยพร้อมเลย แสงไม่มีทุกอย่างนะคะ เสียงดังลูกด้วย ลูกอยู่ข้างๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ